อแต่เข้า
ต้องนวดนวดนวด
เห็นบนหัวเข่าเออเ
เออนวดนวด
เลือดเมื่อไหร่
ออ
นางโดน
พอแล้วอาจารย์
โอ้ปวดปวดปวด
เดี๋ยวเดินไม่ได้
สิบห้า
อ๋อตอนมันกระชากแรงใช่ไหมเมื่อกี้
บอ
โอ้โห
มันนั่งนานแล้วเลือดไม่ไหลมาก็เลย
โอ้ยังร่วนอยู่ละหัวเข่า
ต้องลุกต้องลุกขึ้นขึ้นเดิน
มารีบ เอารีเฟกรีเฟกมาให้พี่หมอหน่อย
หกหกสิบสามเนาะ
ผมต้องมองหน้าน้องนะ
รีเฟกมานี่
สาม
อันนี้โฟกัสหน้าพี่หมอ
ใช่ใช่อ่าครับถูกอ่า
ใช่ใช่ผมต้องมองหน้าน้องนะ
อ่าพอได้ค่ะกระจายกัน
อ่าพอรู้ถอยหลังนิดนึงลูก โอเคเอาพี่หมอหล่อๆหน่อยพระเอก
ตื่นตั้งแต่ตีสี่อยู่เลย
ออกกา
ตื่นแต่ตีสี่
ทำเอง
กล้อง and action
ยินดีกับลูก เออ
น้ำตายังอ่อน
อ่าสวัสดีสวัสดีจ้า
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ว่าหกสิบเนาะ โอ้โหแต่คิดถึงหัวเข่า
ยิ้ม
เยี่ยมโอเคอีกทีนึงเอาไฟเข้ามา